ทีนี้เหตุผลที่พ่อหลวงได้ไปนี่ป้ามาอยู่กับพ่อหลวง เพราะว่าไอ้การพ่อมึงกับกวนเป็นเกลือกัน เป็นเกลือกันเลยครับเอออยู่บ้านเดียวกันเลย เราเกิดพร้อมอยู่โรงเรียนพร้อมออกโรงเรียนพร้อมกันเลยบวชพร้อมกัน แต่ว่ากูกูบวชแล้วกูไม่ทึกไอ้การทึก ก็กูได้เข้าไอ้การไปได้เมียเจออีกรรมอยู่ที่หมู่บ้านป่าไผ่ แต่ได้เข้าไอ้การได้เมียเจออีกรรมรอยการป้ายก่อนปีเมื่อลงมากว้างไอ้กูต้นนั่งเรื่อย กูก็ชอบวิจารณ์ให้คนจำนี้จำนานพอจะช่วยเหลือตัวเองและคนอื่นได้ หลังจากนั้นไอ้คนกลับบ้านไอ้คนกลับบ้านไอ้การตาย เมื่อการตายไอ้คนก็มาตามกูนี่นะไปเป็นเจ้าป่าเป็นประธานในงานศพ หลังจากที่ทำศพไอ้การเรียบร้อยแล้ว กูก็ว่าวิวมึงมาไหว้วัดเนี่ยเหรอ พอมึงเป็นลูกไอ้การก็กูคิดว่ามึงลูกกูค่ะ ทีนี้อีคำแม่มึงกันกะ กูให้เด่นยุ่น กูนี่ไม่ไหวเลย เราเกลือยานกันเลย เด่นยุ่นกับเกลือกูเหมือนกัน ว่าไงมัน แต่ว่ามันเหนียวมึงได้ไปรำโดรา ค่ะ ป้าอยู่วัดหลายวันแล้วป้าคิดถึงแม่ไม่ต้องเป็นห่วง กลัวแม่จะไม่สบายแม่ไม่บายกายคนต้องมาบอกกูเลย กำลังนั่งเที่ยวนาที่วัด กล่าวนอนนานมากระทั่งยังจ้าละ เห็นสติพุทธพระรามาตานังตรงหน้าเจ้าคุณพระมุนี ตำวัดสัตตาข้ามาไกล ว่าอาจารย์ อาจารย์เอ๋ย ตำวัดสัตตาข้ามาไกลว่าอาจารย์ประตองการทอดสนิท กับลูกศิษย์ฤาษี นมัสการหลวงพ่อสวัสดีเธอเป็นใคร ผมนี่คว้าคำรณครับ เป็นลูกชายท่านเจ้าคุณพระยาคว้าทานแห่งพี่ใหม่เป็นน้องชายของรัตยาตควาลั่น วันนี้กูไม่กล้าใจอ่ะโลกคุณพ้นน้องรัตยาต ควาลั่นพี่ชายผมองค์สมเด็จราชาแห่งพี่ใหม่ขอเป็นโอรสบุญธรรมและทรงแต่งตั้งเป็นองค์รัตยาตอืมถ้าบรรดาก้าวเฉย หลังจากพี่ชายผมไปเป็นรัฐญาติแล้วพ่อก็ส่งผมให้เข้ามาในป่าหลวงพ่อ <coughs> ให้มาศึกษาวิชาในด้านไสยเวทไปประดับเกียรติบารมีต่อไปในวันข้างหน้า จะได้ไปช่วยเหลือพี่ชายห่อวิวบ้านเมืองให้ข้ามยุควิกฤตการณ์ไปให้ได้ พอวันเลยจะกวากตัวลูกศิษย์หลวงพ่อ หวังว่าคงได้รับความกรุณาปราณีนะครับหลวงพ่อไม่หรือ เพื่อประเทศชาติเพื่อมาดูภูมิพอยินดีต้อนวิจารให้ขอบคุณหลวงพ่อ <coughs> นี่ป้าหันหน้าไปนู้นสิลูก ค่ะ กว่ากำรุณครับหลวงพ่อ ในฐานะที่เธอยังไม่ต่อวัดนี้ต่อตำหนักนี้ <coughs> พ่อหลวงก็แนะนำให้รู้จักกับอีนีป้าอีนีป้าที่เป็นลูกศิษย์ก่อนกุดของพ่อหลวง อีนีป้าเป็นลูกก้อยกานีอีกำเองหมู่บ้านป่าเป้ยเป็นน้องแต่นิกร โอ้คุณนิปาเป็นน้องสาวคุณนิกรนะ คุณรู้จักพี่นิกรเหรอคะ สนิทกันมากเลย <coughs> ผมกับนิกรเนี่ยซี้กันปึ๊กเลย เมื่อไม่กี่วันผมเจอนิกรที่ป่า อันธพาลสามคนกำลังรุมทำร้ายนิกรผมช่วยเหลือก็ไว้ปลอดภัย เช่นขอบใจแทนพี่นิกรด้วยไม่เป็นไรฮะเพื่อนฝูงขอกินมากกว่านี้ ทีนี้หลวงพ่อนี่ป่าก็หลวงพ่อ ในฐานะที่ป้าเป็นคนเขา กำรนนี่เป็นคนไม่ วิชากันแน่งเล็กๆนี่มันง่ายง่ายหลกซ่อนได้ไหมหลกได้ค่ะ แต่อยากอยากพอล่วงก่อยซ่อนค่ะ กว่ากำลังรังเกียจไหมพอล่วงให้ผู้หญิงก็เป็นครู <coughs> ไม่รังเกียจหลวงพ่อเพราะหนังสือกันหน้าไปหาผู้หญิงทุกตัวนะ ซ่อนกันเลยพอล่วงอีกจำวัดตะกี้ ครูสาวแสนสวยสอนอย่างนี้นักเรียนจะเหลวได้ยังไงไหวอ่ะ ครูสวยนักเหรอครับสวยครับ สวยจริงๆด้วย โอโบนหรือเปล่าไม่โอโบนครับไม่ใช่ยาหอม <coughs> คุณนิพานี่สวยมาก สุภาษิตคนโบราณกล่าวเลยแล้วย่อมไม่ค่อยผิดพลาด คนโบราณกล่าวว่าไงคะ คนโบราณบอกว่า ช้างเผือกเกิดในป่าชั้นใด สตรีสาวสวยย่อมจะเกิดในตระกูลที่ยากจนฉันนั้น เลยคะจ้ะ คุณนิพานี่สวยมาก เป็นที่ติดตาต้องใจเพศตรงกันข้าม คุณรู้ไหมผมเห็นหน้าคุณครั้งแรกตะลึงเลย ตะลึงในความขี้เหร่ของพาเลยครับไม่ใช่ในความสวยครับ <coughs> คุณนิพานี่สวยมาก ผมเองก็ไม่ใช่นักประพันธ์ที่ร้อยกรองคำพูดก็มาพูดให้คุณหลงไหลรักใคร่หรอกนะคุณนิพา แต่ผมอยากจะบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาว่าผมพูดทุกคำจากใจ จากใจสู่ใจทั้งสิ้น ผมรักคุณนะ รักคุณตั้งแต่วินาทีแรกเห็นหน้าคุณได้ด้วยซ้ำ <coughs> และคุณคำรณอาจจะบอกผู้หญิงอีกร้อยคนพันคนว่าคุณรักเขาตั้งแต่วินาทีแรกเห็นหน้าเช่นเดียวกันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับพี่ปา ผมรักคุณด้วยหัวใจ ในโลกนี้ไม่มีสตรีใดนางใดแล้วนิพาที่ทำให้ผมรักได้ ผมรักคุณคนเดียวเท่านั้น หัวใจรักที่เป็นจะซื่อสัตย์สุจริตของผมจะขอมอบไปแทบเท้าคุณนิพาคนเดียว คุณนิพานี่คือดวงอาทิตย์ที่จะส่องนำทางผมไปสู่ความรุ่งเรืองในอนาคต <coughs> คุณนิพาคือดวงดาวในความรู้สึกของผม คุณนิพาครับค่ะ แม้คุณนิพาจะไม่มีความรักมาจะเลียแบ่งปันให้ผมแล้วก็กรุณาหยิบยื่นความสงสารให้ผมบ้างนะ คุณนิพาลองตอบผมให้ชื่นใจด้วยคำที่เขาว่าคุณก็ไม่เกลียดผม และเรื่องอะไรที่พาจะเกลียดคุณและตอบผมชื่นใจอีกสักนิดที่ครับว่าคุณก็รักผมเหมือนผมรักคุณ เวลาที่เรารู้จักอย่างน้อยไปแล้วนะครับคำรณทำไม น้อยนะเหรอ ทำไม ผมรักคุณ นี่พาเป็นผู้หญิงนะคะทำไม ผู้หญิงนะข้าวสารนะคะผู้ชายข้าวเปลือก <coughs> ผู้หญิงข้าวสารข้าวสารถ้าตกไปในโคลนในตมแล้วเอามาใช้ผลประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว ผู้หญิงเราก็เช่นเดียวกันการตัดสินใจไปรักใครสักคนหนึ่งก็คือหัวต่อหัวเลี้ยวแห่งชีวิต ปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนพังทลาย มีผัวผิดคิดจนตาย แต่ว่าถ้าปาตายผมก็ตายกับปาด้วย จริงๆนะปานะ คำรงปล่อยปาที่ไม่หรอกผมรักคุณ ทำไมอ่ะผมรักคุณ ปล่อยปาที่ อุ้ย โอ้ยอย่าค่ะน่าเกลียดไม่น่าเกลียดหรอกครับ <coughs> ประกอนโจตะกอที่ปาไว้ นี่ปา เมื่อนั้นล่วงมาก็พอต้องให้ไปอยากใดเป็นราชินี <coughs> ปีตท่าน กว่าแต่ก่อนนี้ก่อนรอรำการคอยนานๆแก้ไข เดี๋ยวไปตายเปล่าๆก่อนนี้ก่อนก็นำอยู่สามปีแล้วนะพ่อนะ ก้มลงแลไล่ตี กลัวโยนี้ขึ้นเน่า กลัวแต่ก็จะบินปลอกลอกลวงเรา ก็และเมียวก็และทิ้งไว้เป็นไม้นั่น พอค่ะพอไปก็ลอง ว่าความต้อง คุณพ่อคะ ตอนนี้นะหลวงมาสู่ขอพระไพไปองค์รัฐญาติ พ่อต้องให้นะคะ ไปอยากเป็นราชินีค่ะ ก่อนที่ก่อนสามปีแล้ว ไม่ได้ความหรอกว่าเรื่องวีหลวง นี่ผมมาก็อีไปไปให้องค์รัฐญาติ มีเรื่องว่าเรื่อง ไอ้นั้นไม่ใช่ปัญหาเราปัญหาอยู่ที่เบียร์ดู นี่ไอ้คนมาก็กูตอกไปสามพันกูกินดอกไปปันเป็ดเป็นสี่ปันเป็ด แล้วสู้ใจไม่แลกเรื่องเบียร์ ไอ้เบียร์ไม่ใช่ปัญหาไม่รู้ เงินทองนี่ก็นอกกาย ให้ไปได้เป็นราชินีคนนี้ไปเป็นราชินีแล้วไปจะบ้า จะว่ามีมาเยี่ยมพ่อตา กันนี้เราเคยนะมาเล่พ่อตานั่งกินข้าวว่างมากเดี๋ยวอู้อยู่ เปลื้อเปลื้อราชายาสร้างมากะรวยจากล่างราคาจากที่มาลานมาตรงไม่ไหววิ่งไปเออ เปลื้อเปลื้อรถรถซื้อรถเบนซ์ราคาที่สองล้านให้กันแล้วจนไม่กลับกันตุ้นกุ้งไป กูไม่เอารถเบนซ์เนอะ เวลาลงกู้เรากูลงยงไม่ลงยุ่งไม่ตันมันความรถรุ่น รถรุ่นก็ได้ความหล่อตืบนู้เออ ห้อยเต่าหล่อรถต้อยเลย เบียร์ปัดปันให้ได้เนี่ยเบียร์นี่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 งงไปตาเบียร์นี่ไม่ใช่เบียร์จะเป็นดินปั่นเรือของกู เจ๊ที่มาบาทต่างวันเลย อย่าที่แม่มีไปโตว่าแม่เคยเล่า แม่เคยทวงรอยเรื่อยไปเจ๊ที่มาบาท เจ๊มาบาทไม่ใช่กูให้ไก่ไปควายจนจืดเหล้า จนจืดเหล้าเก้าถึงขวดสามที่มาเจอกระดิ่งแดงขวดหนึ่งสิบบาท แต่นี่หยัดดิแม่นี่ไอ้ไอ้ตาใหญ่เลยไม่ใช่เครื่องแม่บอกโซ่นี่ที่กูตัดมาให้ตั้งโกนี่จุดหนึ่ง แต่วันนี้บอกขึ้นบอกดิ นายเครื่องแบบบอกโซ่นี่ขึ้นได้ขึ้นได้ตั้งโกดูจังหวะตัดมาให้ตั้งโก นกวีดนะปะ เดี๋ยวเวลากูแต่งเครื่องแบบกูไรเป่า ปรีดปรีด กูให้เป่าหลูกกวดแล้วกูให้กวดอย่านัด กวดอย่านัดอย่าดังปรีดปรีดดังงูงูงู เออกูอายเอง เดี๋ยวกูแต่งเรื่องแบบเลยที่ แม่มกูคั่วนั่งยืนกับนั่งยูนแล้วกูได้เป็นออโต้เลวออโต้ออโต้ปรังนี่กูเป็นพิษย่าม รูปรังแบบเคยป่าไม้กูอย่าที่แม่มร่วมมีไต่อง ให้เราร่วมเพื่อกูร่านนากัดในเครื่องแบบกู ร่วมไปแรง ร่วมลูกรู้ลูกลูกลูกดุมใช้ไม่ได้ เจ็ดแดนแม่เมื่อเรียวรอยกับขี้กอกแล้วลูกดุม แต่มั่วก็กลางมือเดี๋ยวหน้าจริงไหวลังโอ้เพื่อความปลอดภัยเลย เวลาโจรข้ามทางกาตานี่มันไม่ก้าวตานู่นตานู่นก็ใจว่าหน้ากู แต่ไหนได้โหลแดง พระกามากูทำเก่งน้อยกูเลย ชีพกระดูดไม่ก้าวไม่เอาปลานี่อัดไปเหยียดแม่มโดมออกมาเลย พอมาเล่นคุณได้เป็นเรื่องอื่นกัน <coughs> ทีนี้ไปได้ไปได้แล้ว คอยสักครู่นะดอกนะฉันแต่งตัวก่อนนะคะ เธอต้องเข้าใจกันนะพี่น้องนะว่าตนต่อไปนี้ไม่ใจคนแล้วนะ ปี้แล้ว ไม่ใจปี้ตัวนี้เป็นพระราชตูตา พระราชไรวะพระราชตูตา พระราชตูตาไม่ถึงอะไรเลยไม่ถึงล่วงตานั่นเลย ก็ใจราชารับเป็นเลยองค์รัตยาไอ้ไอ้เปรตเออ กับตอนนั้นก็เรียกว่าพระราชตูตาตอนนั้นต่อไปนี้ก็เรียกว่าพระราชบุตรเกย ก็พี่ไปจะต้องเรียกว่าราชบุตรเจ้า เพราะฉะนั้นโลกันต้องเรียกบุตรเร็วเออ เข้าใจไหม อันนี้เดินไปอยู่ในรั้วไหนว่างตรงนั้นผู้ราชารับไปเป็นเข้าใจไหม ตีนนี่มันก็ไม่เรียกว่าตีนดิหรอก ก็เรียกว่าดอ ตีนนี่ก็เรียกว่าประบาท ว่าเขาวันประจง เข้าใจไหม มืออันประงัด นิ้วอันประดัชนี พุงอันเรียกว่าประนาปี แล้วก็ยังประโด ก็ยังก็เรียกว่าพระองค์กระจาด เรียกตาก็เน้นนะพระองค์กระจาดเน้น เหมือนกับไอ้จีนนี้ พระองค์กระจาดเน้นในจีนพระองค์กระจาดเน้น ลงบิงนี้เป็นนะ ลงในบิงนี้เป็นเละ บิงไอ้จีนเป็น ลงพวกกลางล่างตีนางอยากเกี่ยวอยู่ปลื้อปลื้อปลื้อพอเล่นไอ้จีนนมเล่น รู้เฉยเมื่อบุตรเองก็เล่นกันอยู่ตั้งหลายคนปลัน แต่ว่าไม่เข้ากันมันก็ผีจีนเราเลย อันแกนั่งเลวแล้ว ผีจีนแต่ที่พวกเออ นั่ง ผีใจ พ่อ รอยอยู่แกกับนาบทนากวางอยู่ ไหว้พ่อย่อยบิดา เป็นผู้ให้กำเนิดพ่อนาประเสริฐศรี เกิดตั้งจาดพ่อพ่อย่อยทำแต่กรรมดีชวนลูกนิน ก็เคยเล่นเต้นบิดาค่ะ ร้อยวะ โนมเล่นเต้นโพธิโตมาอ่ะ นี่ท่านต้องใจราชาทรัพย์นะ เข้าใจไหม ปากกันก็ไม่เหยียบปาก ก็เหยียบปลากินข้าว พระอูฐ เหลวมูครับพระมินตอด พระนาซึก ตาพระเดช หัวพระกัน เป็นเล่ เปรตเล่ เรียบร้อยแล้วนะหลวงไปกันเถอะไปไปแล้วนี่หลวง มึงอย่าเดี๋ยวป้าไปเอาแต่กลางทางโกเหลามัน อามาเลยไปล่วงนากับไล่ทำกันหรือ ของนากับไล่ในโน้นจำรู้แล้วก็เคยก็เคยร่วงไอ้ปอดรุ้งเลยก็ ทำว่าวก็ไปเลย อุบาทเป็นเล่ ไปนั้นหลวง ไปทำรุงตั้งก็ได้ไปเลย ได้แรงได้อุ้มทีนี้อ๋อโตปรังกูเป็นพิษยามได้แรงอกกูเลย แล้วตอนรับประไปก็ดูใครจาก พระตายาก็ว่างรักน้องไปนักหน้า ก็ลองรักจอมควันมาวันมาไม่มีเวลาเมื่อไหนใครประไป จะแก่ก็งอกเอินเดินมีรอพี่ก็กอดเคียงไกล แล้วพี่ไม่ไปไหน ไม่เจอกันหลายปีแล้วนะเพื่อนนะอืม ได้ข่าวว่าร่ำรวยเหรอ ก็ <coughs> ไม่ได้รวยมากมายเท่าไหร่หรอกแต่ก็พออยู่ได้ แล้ว กันได้ข่าวว่าแกไปเป็นขุนทหารอยู่ในเมืองพิมายใช่ ข้าเป็นขุนพลคนสำคัญอยู่ในเมืองพิมาย กูนึกแล้วไม่มีผิดเพื่อน ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่อยู่โรงเรียนมาด้วยกันมึงชอบบู้ กูชอบเบี้ยว <coughs> คนบู้มันต้องเป็นทหารคนเบี้ยวมันต้องเป็นพ่อค้า เข้าใจไหม มึงนี่บู้จริงๆ ใช่ กูยังนึกในสมัยที่เราอยู่โรงเรียนมาด้วยกัน กูนี่เพื่อนรุ่นพี่มันหลอกให้ไหว้ขี้วัวว่ะ มันว่าขี้วัวมันกูเดินข้ามมันว่า ปวดท้อง ถ้าไม่อยากปวดท้องก็ให้กูไหว้ขี้วัว กูก็ก้มลงไปไหว้ขี้วัว <coughs> กูยัดแม่มันตีบลงบนใต้ดอยหน้าจมขี้วัวบดเลย กูร้องไห้ มึงมาช่วย ใช่ กูจะปล่อยเพื่อนกูโดนรังแกได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละกูจึงบอกมึงชอบบู้ <coughs> กูนี่ชอบเบี้ยว มึงยังจำตอนนั้นที่เราไปแก้ผ้าอาบน้ำกันในเหมืองน้ำมึงจำได้ไหม จำได้ที่เพื่อนขโมยกางเกงบดใช่ที่เรานุ่งไปพอกลับบ้าน จำได้ แล้วมึงจำตอนนั้นได้ไหมวะตอนไหน <coughs> ตอนที่เราหนีโรงเรียนแล้วก็ไปเย็ดวัวกัน จำได้ไหม ที่กูเย็ดก่อนมึงเย็ดหลังจำได้ เนี่ยเพื่อนมันต้องแบบนี้จริงๆด้วย มึงมีลูกกี่คนวะสองคนแม่มันตายแล้ว <coughs> ลูกชายคนโตของข้าก็เป็นองค์รัตยาต กระแสประแดงคว้าเอกวิมาย ขอเป็นองค์รัตยาต แล้วคนเล็กอ่ะ ข้าน่ะมีลูกคนเดียวเป็นผู้หญิง ลูกชายคนเล็กของข้าเนี่ยไอ้หมอนี่มันเที่ยวหัวหกก้นขวิด เจ็ดสิบเอ็ดญาติน้ำเลย <coughs> แล้วมาถึงนี้เมื่อไหร่ไม่รู้มันเกิดชอบพอลูกสาวแกขึ้นวะ มันไปร้องไห้ขอร้องให้ข้ามาขอต่อแก หวังว่าแกคงไม่ปฏิเสธนะเพื่อนนะ ตอนนี้ลูกชายกันเพ้อคลั่งแต่ลูกสาวแก เวลากินมันไม่ยอมหลับว่ะ เวลาหลับมันไม่ยอมสูบบุหรี่ มึงลองคิดอ่ะ มึงอยากให้ลูกกูต้องอกหักตายเลยนะเพื่อนนะ ยินดีไว้เพื่อน การยินดียกซากลูกสาวกันให้กับลูกชายแก เราได้เป็นดองกันใช่ ฮันข้าจะมาไหว้ปลายเดือนนี้นะตกลง นี่ก็ขอมั่นไว้ด้วยแหวนเพชรสิบสองกะรัต ขอบใจเพื่อน และอย่าลืมนะ ไม่ลืมกันลาก่อน ปะโถเอ้ยทีนี้กูเอ้ยกูรวยใหญ่ มีดองเป็นยอดขุนพล พี่ชายลูกเขยไปลงรัตยาต ทีนี้กูขายยาบ้าไม่ต้องกลัวทักษิณว่ะ ดวงเดือน เดินมานี่หน่อยลูก เดือนค่ะ มีอะไรแล้วคะคุณพ่อ นี่ลูกเดือนแหวนเพชรแหวนเพชร เป็นแหวนเก่าแหวนแก่ของคุณแม่เลยคะไม่ใช่หรอกลูก แต่ว่าเป็นแหวนมั่น มั่นใครมั่นลูก เจ้าคว้ากำลังลูกชายจนเจ้าคุณพญากวัดทาน ก็มามั่นลูกไว้แล้วจะมาแต่งงานปลายเดือนนี้ พ่อแหวนขึ้นไป ลูกไม่แต่งงานหรอกเอาเดือน เดือน มาสวมแหวนด้วยลูก ลูกไม่สวมไม่เป็นไรพ่อสวมแทนไว้ก่อนก็ได้นะ ถ้าก็มาแต่งลูกไม่แต่งก็แต่งกับพ่อก่อนก็ได้นะ ปะโถเอ้ยเย็นแม่กูโดนเด็กมันอัดตัวดำแน่คราวนี้